ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโซฟาสกอร์ฟุตบอลรายงานว่าเฟเดริโก้ เคียซ่ากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ 6 เกม 2 ประตู 2 แอสซิสต์เจ้าตัวมีส่วนร่วมกับการทำประตู 4 ประตูและแอสซิสต์ใน 153 นาทีฤดูกาลนี้ และนั่นคือการมีส่วนร่วมกับประตูทุกๆ 38 นาทีเลยทีเดียว และที่ผ่านมาเคียซ่ามีส่วนร่วมในการยิงประตูกับลิเวอร์พูลไปแล้ว 8 ประตู นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมหงส์แดง ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประตูละครั้งทุกๆ 77 นาที เกมเมื่อคืนนี้ที่แพ้พาเลสก็เกือบที่กลายเป็นฮีโร่ของทีมได้ด้วย แต่ดันมาถูกยิงประตูชัยในนาทีที่ 97 ของเกมในที่สุด แต่ดูเหมือนว่าเคียซ่าควรที่จะได้รับโอกาสมากขึ้นแล้วจากนี้ และดูเหมือนว่าผู้รับบทบาทเป็น super sub ก็น่าจะเป็นเขาแล้วนะครับ เปิดค่าแรงใหม่เอ็นกูโมฮารับเพิ่มอื้อแต่เทียบเท่าค่าแรงวันเดียวของซาลาห์ เอ็นกูโมฮาอดีตเด็กปั้นของเชลซีย้ายมาโด่งดังกับอาคาเดมี่ของลิเวอร์พูลก่อนได้เลื่อนขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในวัย 16 ปี กระทั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังมีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ ดาวรุ่งพุ่งแรงก็ถูกสโมสรจับเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก เนื่องจากมีอายุครบตามเกณฑ์ของพรีเมียร์ลีกในช่วงที่ยังเป็นนักเตะเยาวชนของหงส์แดงมีการเปิดเผยว่าเขาได้รับค่าแรงปีละ 14,400 ปอนด์แต่หลังจะหลดปากการะดับอาชีพ 3 ปี เดอะซันเผยว่าเอ็นกูโมฮาได้เงินเพิ่มเกือบ 4 เท่าที่ตัวเลขปีละ 52,000 ปอนด์ อย่างไรก็ดีสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าค่าแรงรายปีก้อนใหม่ของเอ็นกูโมฮาเทียบกับค่าแรงรายวันของสตาร์ทีมชาติอียิปต์ซึ่งเป็นนักเตะเรดแมชชีนที่ได้ค่าตอบแทนสูงที่สุดของสโมสรหลังจากเขาได้สัญญาใหม่เพิ่มอีก 2 ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ สื่อเบียร์ยันหงสนคว้าโอลิเซ่จริง รายงานจากเยอรมนียืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกเดดร็อกค่ายไบเยิร์นมิวนิกจริงและอาจเดินเครื่องล่าตัวมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์หน้าคริสเตียนฟอกผู้สื่อข่าวมากชื่อชาวเยอรมันยืนยันว่าแชมเปี้ยนลีกให้ความสนใจในตัวนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้โดยบอกว่าลิเวอร์พูลอาจต้องทุ่มเงินเป็นอย่างน้อย 87 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขาในปีหน้าโดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ให้ความสนใจด้วยเช่นกัน แม้จะมีสรรพอาวุธที่เรียกได้ว่าครบมือไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซัค โคดี้กักโปหรืออูโกเอกิติเกแต่การได้ปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายมาร่วมทีมก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะจะทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นในการเล่นมากขึ้น โอลิเซ่ดูจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สมบูรณ์แบบในเรื่องนี้เพราะได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วถึงลีลาอันเร่าร้อนโดยมีส่วนร่วมกับประตูถึง 43 ครั้งในทุกรายการในฤดูกาลที่แล้วให้กับบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสร ในฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นของโอลิเซ่ก็น่าประทับใจเช่นกันโดยคริสเตียนฟอกกล่าวเสริมว่าความเป็นผู้นำและความมุ่งมั่นที่จะสร้างความแตกต่างของเขาเป็นคุณสมบัติที่ทำให้บาเยิร์นประทับใจอย่างมาก แข้งวัย 23 ปีมีสัญญากับมิวนิกจนถึงปี 2029 แม้ว่าการเจรจาเรื่องขยายสัญญาอาจจะเริ่มต้นขึ้นในเร็วๆนี้ โดยยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาเองก็ต้องการกันความสนใจจากทีมอื่นในการดึงตัวผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขา ยังต้องรอดูกันต่อไปว่านักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้จะยังคงมี passion กับการค้าแข้งในเยอรมนีต่อไปหรือไม่ หรือจะเปิดโอกาสกลับไปตามล่าความสำเร็จที่อังกฤษ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยทำผลงานได้ดีกับคริสตัลพาเลซ แพ้แล้วหงแดงเจาะประเด็นเกมพาเลซผงาดดับลิเวอร์พูลยืดสถิติไร้พ่าย คริสตัลพาเลซคือทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครหลังจากจัดการปราบแชมป์เก่าที่ชนะรวดด้วย game plan ที่ชัดเจน เล่นเอาเด็กหงไปไม่เป็น ปิดจุดแข็งโจมตีจุดอ่อน หลักคิดง่ายๆแม้ทำยากแต่ทีมพาเลซทำได้ ยกนิ้วให้โอลิเวอร์กลาสเนอร์โค้ชไฟแรง วางแผนมาจัดการหงแดงอยู่หมัด จริงอยู่แม้สกอร์ออกมาเฉือนเฉือน2-1 ว่ากันตามแท็กติกและแผนการเล่นแล้ว หงแดงแพ้ขาดครับ ครึ่งแรกอลิซอนเบเกอร์ต้องเซฟลูกยากๆ 3 ครั้ง บวกชนเสาอีกต่างหาก เรียกว่าเกือบโดนยำใหญ่ 3-4 ลูกต้องมี ถ้าพ่อหมีไม่โชว์ skill เซฟ 1. รับแดน 2 marking ยืนแน่นเข้าบอลดุ แผน 3-4-2-1 เมื่อรับคือ 5-4-1 พวกเขาตั้งรับตั้งแต่กลางสนามลงมา จะ press แดนบนเมื่อเด็กหงได้บอลทุ่มหรือบิวอัพช้า ถ้าไม่มีอะไรถอยมากลางสนามแล้วยืน shape 5-4-1 คริสริชาร์ดประกบอีซัก มิเชลบวกเกฮีรุมซาร่า ด้านซ้ายหงไม่มีตัวรุกริมนี้เพราะเวียสขยับเข้าใน วาตันคามาดะเล่นดุเข้าบอลหนักถึงตัว เรียกว่าพอเข้าแดนพาเลททุกคนทำตามแผนทันที ไม่ใช่เด็กหงพลิกบอลง่ายๆ ยืนแน่นปิดช่องได้ ตามทุกฝีก้าวจนเด็กหงออกบอลยาก หรือออกบอลช้าเข้าจี้ถึงตัวเพื่อแย่ง เสียบอลเมื่อไหร่โจมตีเร็วทันที เรียกว่าเปลี่ยน transition ได้เร็ว นอกจากรับให้แน่นแบบแดน 2 และรับลึกแล้ว ยังเป็นการลดทอนประสิทธิภาพเกมรุกหง ยังผลให้อีซักหายไปจากเกมครึ่งแรก ซาร่าไม่มีบทบาทมากนัก 2. โจมตีจุดอ่อนหง แม้การเสียลูกเตะมุมจะเป็นเพราะผู้ตัดสินไม่เห็น เนื่องจากมิเชลทำออกแต่ต้องเล่นตามเสียงนกหวีด การป้องกันลูกเตะมุมต่างหากที่เลวร้ายกว่าการให้เตะมุม มันแย่มากสำหรับทีมแชมป์เก่า ลูกเตะมุมนาทีที่ 9 นำมาซึ่งประตูขึ้นนำ1-0 เกฮีวิ่งตัวเปล่าไปกดดันกราเฟนแบกจนมงผิดเหลี่ยม ส่วนกลุ่มเสาแรกทั้งประกบคนและป้องกันเตะมุมแบบโซน แต่บอลไปตกใส่เท้าซาซะอย่างนั้น นี่คือจุดบอดที่อาร์เนอร์สล็อตยอมรับอย่างเต็มใจ ว่าป้องกัน set piece ไม่ดีเลยเสีย 4 จาก 7 เพราะลูกนิ่ง ตามด้วยประตูนาทีบาปแพ้ทันทีเมื่อโดนยิง ลูกทุ่มไกลที่ป้องกันไม่ได้สกัดไม่ขาด ลอยหน้าเขตโทษจึงโดนเอ็นเคเทียลงโทษ 3. Hand of Salah อย่างที่รู้กันถ้าโดนจุดโทษผมไม่ติดนะครับ มันก้ำกึ่งมันดูไม่ชัด ยกเว้นคุณเอาภาพนิ่งมาเถียง ผู้ตัดสินใช้ดุลยพินิจดูภาพช้าหลายรอบจังหวะ 1-1 นาที 87 ถ้าคริสคาวานาให้แฮนด์บอลลูกยิงเคียซ่าก็ไม่ได้ 4. แบ็กสองข้างกริบ มิลอส เคอร์เคสขยันทุ่มเทแต่เกมไม่เดิน แถมลูก2-1 เสียทุ่มเพราะเตะมั่วส่งเดชไป ส่วนแบรดลีย์เองก็ดูจะหลุมหลวมชอบกล เป็นวันที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานทุกคน กระทั่งกราเฟนแบกยังหม่งบอลผิดเหลี่ยม กลายเป็นส่งให้ซายิงง่ายๆ 5. เมื่อไหร่เวียตจะโชว์ โซเชียลฝรั่งเอามาล้อว่าเป็นเวียต007 ยิงและแอสซิสต์เป็น0ลงเล่น 7 นัด เกมนี้ 45 นาทีแรกพยายามจะให้เล่นด้านซ้าย กัคโปรอดตัวไปไม่โดนวิจารณ์ ครึ่งที่ย่ำแย่ของหงส์ถ้าลงก่อนเวียสก็คงโดนสับเละ game plan พาเลตทำได้เพราะลงตัวมากๆ ใครเล่นก็ยากละเกมนี้แม้กระทั่งจะมีเอกิติเก้เวียสเองก็ไม่รอดเช่นกัน ย่างเข้าเดือนที่ 3 หากเขายังไม่คลิกกับทีม ความกดดันจะถาโถมมากขึ้นตามค่าตัว ขณะที่อีซักเองมาดีครึ่งหลังแต่ก็วูบวาบพักๆ ความพ่ายแพ้ที่มาก่อนเร็วแบบนี้นับว่าดีมันเกิดขึ้นใน 6 เกมที่หงแดงยังเล่นได้ไม่ดี การปรับแท็กติกเพื่อนักเตะใหม่ของสล็อตยังไม่ลงตัว แพ้ครั้งแรกต่อคริสตัลพาเลซ ติติงทีมตัวเองได้ตามปกติ แต่ต้องไม่ลืมยกนิ้วโป้งให้กลาสเนอร์ เขาวางแผนมาจัดการหงแดงได้ยอดเยี่ยมเชิงแท็กติก พิสูจน์แล้วว่า 18 นัดไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง ขึ้นอันดับ 2 ของตารางคะแนนด้วยการดับจ่าฝูง เสียประตูเพียงแค่ 3 ลูก ส่วนหงแดงของสล็อตคงต้องเร่งแก้ไขปรับปรุง เพื่อให้สมกับคำว่าเล่นอย่างแชมป์ โดยไม่ต้องลุ้นพึ่งยาดมลูกอมยาหม่อง ทุกๆเกม ทิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอูโกเอกิติเก้ได้แบ่งปันความรักที่เขามีต่อกองเชียร์ของสโมสรลิเวอร์พูลและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของทั้งพวกเขาและสโมสรแห่งนี้ พูดตามตรงผมภูมิใจมากๆ ผมภูมิใจมากจริงๆ เมื่อคุณรู้ว่าผมมาจากไหน มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมและครอบครัวของผมอย่างมาก แน่นอนฟุตบอลที่อังกฤษนั้นแตกต่างจากที่อื่นมาก ความเข้มข้นที่นี่สูงมาก ทั้งเรื่องตอนมีบอลและไม่มีบอลที่เท้า คุณก็ต้องทำงานหนักเสมอ และผมทำงานในยิมมากกว่าเมื่อก่อนมาก ที่นี่กับโค้ชนักกีฬาในแง่ของฟุตบอลล้วนๆ ผมแค่เล่นฟุตบอลของผมเอง ผมมีนักเตะดีๆอยู่รอบตัว พวกเขาจึงทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ผมอยากจะเดินหน้าต่อไปทำสิ่งต่างๆ เพื่อสโมสรแห่งนี้ต่อไป และประสบความสำเร็จกับสโมสรนี้ ผมไม่รู้จักแฟนบอลลิเวอร์พูลมาก่อน ฐานแฟนบอลก็ใหญ่โตแบบนั้นแต่มันดีมาก และผมรู้สึกว่าพวกเขาชอบผม พวกเขาแสดงความรักต่อผมมากมาย และผมแค่อยากตอบแทนพวกเขา เมื่อนักเตะเล่นด้วยความมั่นใจ เขาสามารถทำได้ดีเสมอ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันว่าเขามีตัวเลือกเพียงพอแล้วในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสำหรับทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ แม้ว่าจะเสียโจวานนี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีอีกคนหนึ่งไปจากอาการบาดเจ็บ ACL ก็ตาม หลังจากที่มีข่าวลือว่าหงส์แดงเตรียมที่จะทำการพิจารณาในการมองหาผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งกองหลังเข้ามาสู่ทีม ในช่วงเดือนมกราคมที่เป็นตลาดซื้อขายรอบที่ 2 หลังจากที่เลโอนี่บาดเจ็บหนักไปแล้วและปิดฤดูกาลไปแล้วเช่นกัน แต่ล่าสุดอาร์เนอร์ยืนยันว่าเขาพอใจกับตัวเลือกที่เหลืออยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมในเวลานี้ที่ประกอบไปด้วยเฟอร์กิล ฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมส แน่นอนว่าเราเสียใจที่เสียเลโอนี่ไปและเขาต้องพักนานกว่า 1 ปี จากนี้เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บรุนแรงของเขา แต่ผมมีตัวเลือกเพียงพอที่จะแทนที่ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเพียงพออยู่แล้วนะ เรามีเฟอร์กิล อีบู และโจที่เป็น 3 เซนเตอร์แบ็กระดับโลกเลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ